สบายดีสบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องครีมคิวดกหนึ่งเก้า มื้อนี้พี่น้องมื้อนี้ครีมสิมาเฮ็ดคลิปแกะของผากจากพังไทยเนาะ เอฟ ซี พังไทยเพิ่นผากของมาให้เด้อพี่น้องนี่ผากมาแต่ดนแหละก่อนอื่นมื้อก็ขอมุกขอบใจหลายๆเด้อที่ผากมาให้แต่ว่าเพิ่นให้ซอครีมนะรุ่นเอาเด้อพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นบ่บอกว่าแม่นหยังอยู่ในกล่องนี่เนาะครีมสิมาแกะเบิ่งมาลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยบ่ได้ออกชื่อเด้อ ครีมบ่ได้บอกชื่อ นี่ครีมสิมาแกะเด้อพี่น้องมาลุ้นเอา ว่ามันมีหยังในนี้เด้อพี่น้องเด้อ กล่องก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องพอปานกลาง เดี๋ยวครีมสิมาแกะ หาไม้ตัดบ่เห็นเลยเอามีดมา ครีมอยู่ห้องเด้อ มีดีมเพิ่นอยู่ลุมเพิ่นเฮ็ดอันนั้น เพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดคลิปกันพี่น้อง คลิปก็คือมาเฮ็ดคลิปเฮือนกันฮ้อนแฮง ฝนตกแหละหากะเช้าแล้วมันโหลดเอา เดี๋ยวครีมสิมาแกะเด้อพี่น้อง มาลุ้นนำกันเด้อ อืม เพิ่นผางมาให้ซอครีมแต่โดนๆแหละพี่น้องครีมหาก็ได้หาเครื่องเนาะเพราะว่าโควิด ก็จะเอาไปเอาเครื่องมาให้คนในบ้านนี่แหละก็จะถือมาให้เนาะพี่น้องครีมบ่ได้เข้าไปในเมืองเป็นเดือนละ นี่ มาลุ้นกันเด้อ น่าจะเป็นเสือพี่น้อง เสือ หนึ่ง สอง สาม สี่ตัว เสือ เอ็ม ซี บ่วะ ป้างานป่าเลยได้นี่ คือสีแพงขนาดเนาะพี่น้อง สีดำสีขาวเนาะพี่น้อง ที่มักแล้วก็ สี นี่ออกฟ้าๆเทาๆเนี่ยประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวคลิปสิมาแกะให้เบิ่ง อันนี้สีเทา เขาเอ่ยว่าอะไร เทาๆที่เขียวเทาอมเขียวประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปสิแกะ เดี๋ยวคลิปสิแกะสีขาวนะพี่น้องเป็นเสือเนาะ สี่ตัว เพิ่นว่าซื้อราคาเท่าไหร่สองพันกว่าสองพันห้าบ่ ครีมกับได้ยินบอกว่านี่นี่แต่ว่าเพิ่นให้ครีมมาแกะเบิ่งเนาะ ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อที่ผากมาให้ครีมเนาะเดี๋ยวครีมสิใส่ให้เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ ฮ้อนแห้งตอนนี้ ขอแกะสีขาวก่อนเนาะ ป๊าบ ป๊าบพี่น้อง ที่ครีมสิใส่ให้เบิ่ง งามเนาะสีขาว สีนี้ก็งาม ถ้าครีมใส่บ่เบิดก็ให้ให้เอื้อยใส่เนาะให้ซะดีม นี่ อันนี้ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้ โคครีมก็ใส่ได้กันนะนี่ งามบ่พี่น้อง งามเนาะ เดี๋ยวสิแกะสีดำเนาะอันนี้เป็นสีดำเด้อพี่น้อง แกะแกะให้เว้นทุกสีแต่ครีมสิใส่ให้เบิ่งเนาะ นี่ ป้าสีดำงามเลยพี่น้อง ป้า สี่ตัวเนาะพี่น้องเนาะ สี่ตัว นี่ป้าสีนี่ก็งาม สีเขาจะเอิ้นว่า ผ้าผ่าออกผ่าหน่อยหนึ่งพี่น้องพิมพ์ พิมพ์หูจัก นี่ ตัวใหญ่เนาะ สีขาวนะสีสีขาวสีดำงาม ถ้าใส่บ่เบิดก็ให้สดีมใส่เนาะเพราะว่าครีมนะเสือลายแล้วนะพี่น้องครีมสิใส่ เดี๋ยวสิใส่ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง สีขาวสีขาวสีได้พี่น้องขาวกับครีมนะสีขาวกับขาวอยู่บ่สีขาวกับสีดำ อันนี้ นะ นี่ พี่น้องค่าอันค่าหับอันครีมไปหับของนะ ร้อยร้อยกับสิบบาทเนาะ ครีมให้ ยังมา ประมาณ เอาเงินบาทหายเนาะร้อยกับสิบบาทกองนี้สำหรับกองนี้เนาะมันบ่อยนักเด้อพี่น้อง เบาๆเนาะเสือสี่ตัวเนาะ เขาจะเอามาให้ฮอดบาทเลยเด้อพี่น้อง เฮาไปหับเอาอยู่เมืองมันก็อันนี้เนาะเพราะว่ามีคนหับผาเครื่องไทยลาวเด้ พี่น้องมื้อนี้นะมื้ออื่นน่ะเป็นวันศีล พังพังลาวเขาจะบ่ให้จัดงานใดๆนะพี่น้องบ่ให้ไปใส่บาตร เพราะว่าโควิดหลายอยู่เมืองคิมแต่ว่าอยู่แขวงอื่นน่ะบ่ฮู้ มีแต่เฮ็ดห่อข้าวซื่อๆแล้วก็ไปยายเนาะพี่น้อง ให้อันคนที่ตายไปให้ปู่ให้ย่าให้พ่อย่าให้แม่ย่าเราได้กินเนาะ เฮ็ดตามประเพณีเนาะพี่น้อง นี่อยู่อเมริกานะอยู่อยู่ ยู เอส เอ นะ เห็นเขาเจ้าไปยายแล้วพี่น้องเห็นป้าครีมไหลสดลงเนาะป้าสีดำคือสีงามเด้อครีมสิไปขอใส่ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง งามอยู่บ่ ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ สีดำเขากับครีมอยู่นะพี่น้องมันมีสีเหลืองตัดครีมมักสีเหลืองเด้อเสื้อก็เต็มตู้อยู่สีเหลือง <laughs> แต่ก็สีขาว สีขาวสีขาวก็งามๆพี่น้อง นี่เป็นเสื้อ เอ็ม ซี บ่พี่น้อง เอ็ม ซี หรือ เอ็ม อี เขาจะเป็นงานป่าได้ได้นี่ เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้อสอง สองพันกว่า สองพันกว่าบาทพี่น้อง ครีมก็ขอบใจหลายๆเด้อขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่ติดตามให้กำลังใจทุกๆคลิปนะพี่น้อง แล้วก็ตลอดไป นี่ งาม ได้สี่ตัวนะพี่น้องเนาะครีมใส่ สอง สามครีมให้พอยายดอนก็ใส่ได้เด้อพี่น้องตัวนี้ เสื้อผู้ชายใส่ได้เสื้อตัวนี้ ตัวนี้ครีมใส่ ครีมใส่เอาสองตัว นี่ ได้ครบเรียบร้อยนะพี่น้องสี่ตัวถึงมือครีมเลยเด้อหากลับไปหาผามาประมาณ สองอาทิตย์บ่วะ สองอาทิตย์ประมาณนี้พี่น้องสองอาทิตย์ได้มานี่พอดีเออพอดีสองอาทิตย์ ประมาณสองอาทิตย์กว่านี่แหละ <laughs> เพราะว่ามันโดนเนาะเพราะว่าค่าโควิดเด้พี่น้อง ไปไสบ่ได้ เขาในเมืองก็บ่ได้มีแต่อัน มีแต่คลิปเดียวนี่นะมีแต่คลิปกินให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ ไปเมื่อหน้าเนาะพี่น้องไปหาหน่อไม้มื้อนั้นก็ไปหาหน่อไม้เนาะ หนีโควิดเข้าป่าเด้อพี่น้อง พี่น้องมาให้ซะดีม
ดิมสาวลาวเอาสีฟ้าละ นี่สีขาวว่ะ
สีใดก็เอา
ดิมสาวลาวสีขาวได้พี่น้อง
ครีมใส่สีดำขึ้นแฮะ
โอ้ดิมสาวลาวยังใส่ชุดอันนี้อยู่
ขึ้นมาไปลองใส่ดู
แม่
จะเป็นห่อขาวอยู่ซองเลยน้องเพิ่น
แกะให้หน่อย แม่แกะให้หน่อยโอ้ยได้เสือมาเลยสีสีนี้เสือนี้งามกว่าจัง
ดีหายสดีมใส่สีขาวเนาะ
ตึงตึงตึงอ่ะ
พี่น้องงามบ่สีดำ <laughs> สีดำงามอยู่บ่เลย ขาวอยู่บ่น้ำตาสีเหลือง นี่หายสดีมสีขาวเด้อพี่น้องเอาไปใส่ให้
อย่าพาอย่าพาทายนะได้ถ้าเด็ดใจอยู่
มีเรื่องเห็นไหม มันยังดอก
ในพี่น้องเพิ่นใส่ งามอยู่ว่าสีขาว
โอ้สวัสดีพี่น้องขอขอบใจ
งามเด้อพี่น้องสีขาวนะ
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าพี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี หายสักทีสักทีหายดีมน้ำตัวหนึ่ง เอ็มซี
เอาซาดีนั่นตัวหนึ่งพี่น้อง
ขอบคุณเพิ่นนะ
อ่ะขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณแล้ว
ขอบคุณหลายๆเนาะ
เอาไว้ให้พี่ยายดอนนะ
อันนี้ท่านนี่ก็ห่อขาวอยู่
คืออยู่บ่เกี่ย
ห่อขาวไปหายพอ
ส่วนหลายดีมนะบ่ค่อยบ่ค่อยได้ใส่เสื้อสีขาวน้องก็เลยสิใส่สีขาวแล้วเบิ่งเรื่องของเรื่องนะเป็นคนที่ว่า
ให้ ตะกี้ไปดู
มันซักยากนะพี่น้องสีขาวนะ
หัวห้ามอ่ะ
แต่ว่าในหนึ่งมันกะอันนี้นะพี่น้อง
หัวหาสอบลงมาตามหลบลงมา
งามเหรอ งามอยู่นะพี่น้อง
คนลึกคนหรือเสือนะ
เสืองามคนนี้งาม
คนงานเลยว่ะขอขอบคุณหลายด้วยจ้า
นี่ สีตัวมาหายเป็นเดียวกันนะสีขาวน้องพิมพ์เอาเลยสีดำ เป็นใส่
มาหาเป็นไงด้วย
L นี่นะพี่น้องเนาะ
ให้กันใส่ตัวนึง
ใส่ L
เอา
ใส่ L พี่น้องตอนนี้ก็แกะของผากเป็นที่เรียบร้อยเนาะครีมขอขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนเด้อแหละ คนที่หายละคนบ่หายก็ขอขอบใจเนาะที่ติดตามให้กำลังใจครีมตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะ หาก็แกะเรียบร้อยฮ้อน <laughs> อยู่เทิงเรือนเดี๋ยวนี้บ่หันลงไปตารางให้ สาวดีมเลือกเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ครีมก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ มื้ออื่นเช้าค่อยไปทำบุญก็บอกแหน่เด้อเพราะว่าครีมน่ะบ่ได้ไปคือสิบ่ได้ไปดอกพี่น้อง โควิดมันมาหาอีกแล้วเขาเจ้าแบบว่ายุติการใส่บาตรการเฮ็ดบุญเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ไปยายข้าวแบบว่า เฮ็ดตามประเพณีธรรมดาเลยพี่น้องบ่ให้ซุมแซวบ่ให้อิหยัง สิประมาณนี้เนาะครีมก็บ่รู้ สำหรับคลิปนี้ครีมก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ขอบใจทุกคนที่ให้กำลังใจและติดตามตลอดมาเนาะ บ๊ายบาย สวัสดี